สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านฮะ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมารับชมเจ้าแมวฮะ วันนี้ก็มาเจองานหินหินครับ เรามาอยู่กันที่วัดดอยครับ นี่ครับ กำลังจะทำถนนนะครับทำถนนให้ อ่า ให้พระอาจารย์ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ในวัดนะฮะนี่ตรงข้างเราข้างกันเป็นป่าครับ อันนี้เป็นทางตัดขึ้นครับอย่างเงี้ยถนนมัน ทรุดโทรมครับมันเป็นทางเดินขึ้นไปกุฏิฮะ พอดีว่าน้ำมันเซาะนะครับเดินลำบากครับกำลังว่าจะทำคอนกรีตฮะ เทพื้นคอนกรีตลงนะเป็นถนนครับ นี่ เจ้าแมวก็มาใช้พละกำลังกันหน่อยฮะวันนี้ ข้างๆนี่เป็นลานหินหมดนะครับ เป็นหินหินทรายนะครับ พอดีเปลี่ยนฟันมาใหม่ฮะ เจาะ หินครับ พละกำลังวันนี้ก็ต้องมาวัดกันแล้วฮะ รอบๆข้างก็เป็นลานหินกันแทบหมดเลยครับ ตรงนี้ก็เป็นสายไฟนะครับขึ้นไปกุฏิครับ โอ้ยเสียงขูดครับ สะใจจริงฮะ เต็มบุ้งกี่ฮะ ช่วงเมื่อกี้ไม่ค่อยได้ถ่ายทำนะครับเพราะว่าเป็นงานวิ่งดินฮะ เป็นงานวิ่งดินชิวๆครับ ไม่ค่อยมีลูกบูเท่าไหร่ฮะก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายครับให้รับชม วันนี้มา เจองานหินครับ ก็เลยได้มีเวลามาถ่ายรับชมกันนะ แถวนั้นข้างล่างจะเป็นถนนนะครับเนี่ยถนนทำขึ้นเจดีย์ครับ เป็นลาดยางฮะ ข้างล่างก็เป็นศาลาครับ ศาลาแดงๆฮะ ซ้ายขวา นี่มันเป็นทางลัดขึ้นครับ ทางลัดขึ้นไปกุฏิ พระอาจารย์กำลังเล็งไง มีท่อนิดหน่อยครับ เรียกงาน ทำหินให้เป็นถนนว่างั้น <laughs> มีปนดินด้วยนิดๆหน่อยๆ ใบแท็กครับ เคยสังเกตไหมครับใบใบแท็กเล็กๆครับเจ็ดสิบเซนนะฮะ เขาเอาไว้ทำไมครับ แล้วก็ใบแท็กแปดสิบเซนนะครับที่เป็นที่ติดในรถสองร้อยฮะเขามีไว้ทำไมฮะ เคยสงสัยกันไหมฮะ ผมก็จะบอกก็จะเล่าให้ฟังครับเพราะว่าไอ้ใบแท็กเล็กๆนะครับเวลา อยู่ในเหมืองนะครับอยู่ในเหมืองหินเนี่ยเนี่ย ใบแท็กระยะความกว้างนี่ครับเนี่ยตอนนี้มันเป็นแปดสิบเซนฮะ ทั่วไปนะครับ ไว้ใช้กับงาน งานดินครับงานดินงาน งานชาวบ้านอย่างไรพวกนี้ฮะไม่ ไม่ค่อยเหมาะกับงานที่ว่าจะเดินบนหินฮะ นี่ครับ ใบแท็กรถฮะแต่ถ้าเกิดใบแท็กเล็กๆครับสักหกสิบเจ็ดสิบนะฮะแต่อยู่ในรถสองร้อยนะครับไอ้ตรงนั้นจะเหมาะกับงานในเหมืองนะครับเหมืองหินนะเพราะว่าเราเหยียบ เวลามันเหยียบหินเนี่ยมันจะมาทำให้มันใบแท็กมันไม่หักฮะ เพราะได้ยิ่งกว้างมากทำให้ใบแท็กมันหักง่ายครับหักแล้วก็บิดตัวครับ มันจะแตกเลยฮะ ใบแท็ก ยิ่งถ้าเกิดอยู่กับ งานหินตลอดนะครับ ควรใช้ใบแท็กที่เล็กนะครับ เพราะไม่งั้นแล้วมันจะทำให้โซ่ตก โซ่ไม่ตกก็ใบแท็กหักครับ นี่ก็ เอามารับมาเล่าสู่กันฟังฮะ เวลาเดินไปครับเหยียบหินล่องหินอะไรพวกนี้ฮะมันก็จะบิดตัวครับ ถ้าใบแท็กมันเก่ามา เนี่ยสังเกตดูครับ เหยียบเต็มๆไม่เป็นไรครับแต่ถ้าเกิดมันเหยียบหมิ่นฮะใบแท็กมันก็จะบิดงอได้ ยิ่งถ้าใบแท็กเก่าก็ยิ่งแล้ว แตกได้เลย ดูครับสภาพ นี่ก็ลานหินนะฮะเนี่ย เป็นหินก้อนครับ อันนี้ก็หินฮะ นี่ก็หินนั่นก็หินฮะ หินทั้งหมดเลยครับข้างๆฮะ เนี่ย เราต้องมาลุยเจาะกันครับ อยู่ใต้ภูครับ หินมันก็จะเยอะหน่อยฮะ อืมรถครับนี่ งัดขึ้นมาก่อนเบลอบราบ อืม เสียงขูดต้อง สะใจจริงอะ มีแค่เริ่มต้นทางครับ ไฟแลบครับ ควันออกครับ อือหือ อย่างนี้ถ้าไม่ออกก็คงจะริปเปอร์แล้วล่ะฮะ จะไม่ต้องเป็นหัวเจาะหัวกระแทก เป็นหินศิลาหินทราย งัดนะครับอืม โอเคครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันฮะสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยแล้วกันครับกับเจ้าแมว Next Generation ฮะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ